ก็กลับมาต่อใน part ที่แล้วกันเลยนะฮะ ตอนนี้จำไม่ได้แล้วมันสลับ part กันแล้ว รู้สึกงงๆกับ part แล้วไม่รู้ว่า part อะไรแล้ว รู้อย่างเดียวผมยังไอ้นี่ไม่ครบเลยนะครับท่านผู้ชม อยากได้โล่อะโล่มันจะอยู่ในนรกเปล่าวะ คอมเมนต์ด้วยนะโอ้โล่มันอยู่ในนรกหรือเปล่านะท่านผู้ชม อยากได้โล่สีฟ้าโล่กันกระเด็นนะ เอามาบวกกับอะไรสักอย่าง obsidian อะ กัน obsidian กะโหลกอะกันไฟอะ จะกลายเป็นสุดยอดโล่นะฮะท่านผู้ชม พอเป็นสุดยอดโล่แล้วมันก็จะกลายเป็นซุปเปอร์โล่ไง อัลโหลเอเอเออัลโหลอัลโหล บ้านไหนไม่มีกล่องก็จะไม่เข้าไปแล้วกัน โอ้เอ้ยนั่นไงกล่อง อยากได้ฮุกเหมือนกันนะเนี่ย มันปีนยากมากเลยนะ เนี่ยไอ้ฮุกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้มันโยกโยกอยู่เนี่ย อุ้ย ได้ของอาวุธในตำนานแล้ว เย่ ดีใจมากเลยได้อาวุธในตำนานละ อาวุธที่ผมรอคอยมานานนะฮะท่านผู้ชม นี่เจ้านี่ มันเป็นหอกที่เท่มากเหลือเกินนะเท่เหลือเกิน โอเคแต่ไม่ได้ใช้ตอนนี้หรอก มีกุญแจไหมมีกล่องอีกไหม ว่าน่ะรู้ เมื่อไหร่จะสุดขอบโลกแล้วเนี่ย ถ้าผมจะต้องทำสนามประลองสู้กับบอสนั่นก็ นานเลยนะ ทุกคนคิดว่ากันไหม เพราะมันไกลมากเลยนะเนี่ยอยากได้ตะขออะ มันจะได้ปีนง่ายๆหน่อย ผมมันมีแต่แบบไต่ขูดกำแพงอะ มีขูดกำแพงอะที่ขูดกำแพงก็จะ ขูดกำแพงอะขูดกำแพงโอ้ยช่วยด้วย ขูดเข้าไปเลยแล้วกัน ตอนนี้กำลังทำคลิปแบบรัวๆเลยนะท่านผู้ชมมันแบบ ตื่นเต้มากตื่นเต้โอ้ตื่นเต้ ด้วยความที่พี่เต้ไม่เล่นด้วยนะท่านผู้ชมไม่ใช่พี่เต้เคนไฟเยอร์นะ เป็นพี่เต้บ้านผมนี่แหละ ไม่ยอมเล่นด้วยนะขี้เกียจเล่นเฉยๆ เขาเลยไม่เล่นด้วยเท่าไหร่ ก็เลยต้องทำคลิปคนเดียวนี่แหละอย่างเงี้ยแหละ บ่อยๆเลย ทุกครั้งที่ใจมันเจ็บร้าว ว้าวถึงดิโอ้ถึงว่ะ บ้านสักหลังอ่ะบ้านหายไปไหนหมดแล้ว ขอบ้านหน่อยดิ ไม่ก็สุดขอบโลกสักที โอ้ my god สู้บอสไอ้นี่ตายไปทีหนึ่งแล้วรู้ โคตรไกลอ่ะ กันนั้นเลยเหรอพี่เป็นล้านเลยเหรอเป้ เดี๋ยวนะ shit ยังอีกไกลครับท่านผู้ชม แถมอีกด้านขวาอีกด้านขวา ด้านขวาไม่อยากไปเท่าไหร่ มันเลย ไว้ค่อยสู้บอสแล้วค่อยไปแล้วกัน ไม่ต่อสนามรบแล้วทั้งนั้นแหละ ขี้เกียจต่อ ดูดิฮะแมปเป็นใหญ่อะไรขนาดเนี้ย ผมไม่อยากต่อหรอก ผมมีสูตรสู้กับบอสอยู่ เป็นสูตรง่ายๆนะฮะ สูตรแบบแล้วก็แค่แบบเปิดเป็นโหมดง่ายๆที่สุดอะ ตอนเราตีบอสให้มันบอสใกล้ตายปุ๊บเราค่อยเปลี่ยนเป็นโหมดที่ยากที่สุด มันก็จะได้ของดีฮะโดยที่เราไม่ต้องตีบอสใช้เวลานานอะไรเงี้ย จะได้ของดีมากๆ จะตีบอสแป๊บเดียวเองนะฮะท่านผู้ชม โอ้ยเฮล ขออีก5 นาที อีก5 นาทีจะถึงไหมเนี่ย คลิป30 นาทีคลิป20 นาทีสุดยอดเลย คลิปอัดโคตรยาวเลย แกเขาจะดูจบกันนะ ทำคลิปสั้นก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แม่งมีคนกด dislike ด้วย คนกด dislike นี่โคตรแย่เลย ใครกดวะบอกชื่อมาหน่อยดิ จะเขียนลงไปในสมุดเดทโน้ต อีกไม่นานคุณจะตายถ้าคนกด dislike ผมขอพรจากพระเจ้าได้โอ้พระเจ้า ขอผลพระหน่อยโอเคสุ่มได้ผลพระเลยนะฮะท่านผู้ชม กำลังจะขอเลยแต่สุ่มได้ผลพระมาก่อนนั้นแล้ว นั่นแหละพรผมเป็นจริงนะแต่ว่ามันเป็นช้าหน่อยมันช้าสุดๆไปเลย ไม่หน่อยแล้วมันช้ามากเลย ครับสุดๆไปเลยโอ้โหพระเจ้า จมน้ำอีกแล้วไอ้ พอเดินดีๆได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่อยากลงน้ำมันลึก มันลึกเกินไป แทบจะหลอมรวมเป็นลาวาละ ตอนนี้ร่างกายดูเท่มากเลยแม่งใส่แว่นอย่างเท่ ฮีโร่เนี่ย อะ ตรงนั้นอะไร นั่นอะ no ลงลาวาหมดเลยฮะ ไปให้สุดขอบแมปเพราะจะมีกล่องวางอยู่หนึ่งกล่อง เป็นกล่องเหมือนกันนั่นแหละ กล่องกระโปรง ไอ้บอสวอลเฟชนี่มันง่ายมากเลยรู้ป่ะ มีแต่คนกากเท่านั้นอะที่จะแพ้มันอะ ไม่ใช่ว่าสู้ครั้งแรกเราแพ้ เป็นอะไรที่ ขี้โม้มากเลย โอ้ไม่ต้องชมหรอกขี้โม้อยู่แล้วอะ มันขี้โม้อยู่แล้วไม่ชมหรอก อึ๊บ อึ๊บ จะถึงยังเนี่ย ดูแทบจะไม่ขยับเลยฮะ ต้องถือ pickaxe ไว้ตลอดเวลาเลยนะ อยากได้ตะขออยากได้ฮุก จะได้ปีนไกลๆได้ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ เวลาวาเต็มไปหมดเลยโอ้โห ถ้าผมเป็นโหมดธรรมดานี่คงแบบ ละลายไปทั้งร่างกายแล้วมั้ง ยิ่งของตกอีกร้องไห้เลิกเล่นเลยอ่ะ ขุดมานานมาก8 นาทีแล้วเว้ยขุดมานานมาก เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ตัดคลิปเลยนะตัดแบบ ตัดช่วงเล่นอยู่อะไม่ใช่อย่างนั้นนะ ตัดขนาดที่กำลังเล่นอยู่เนี่ย ไม่ค่อยได้ตัดคลิปคลิปมันเลยยาวนะทุกผู้ชม โอ้ยยาวจนหาวเลย ขุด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  อีกแล้วแล้วจมน้ำอีกแล้วโอ้โห ขุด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  ไม่ใช่น้ำหรอกมันคือลาวานะทุกคน อย่าเรียกลาวาว่าน้ำแล้วกันนะ ถ้าเจ้าเรียกลาวาว่าน้ำเจ้าจะกระโดดลงไปมันก็จะกลายเป็นน้ำนะ จะอยากให้มันเป็นน้ำอะไรมันก็จะเป็นน้ำดังนั้นถ้าคุณคิดแล้วก็โดดลงไป มันจะเป็นน้ำร้อนเอ้ยเป็นน้ำธรรมดาใช่ไหมอยากให้เป็นน้ำร้อนก็ใส่ก็คิดว่าเป็นน้ำร้อนโอ้นี่คือน้ำร้อนแล้วคุณโดดลงไปมันจะร้อนมากๆเลยร้อนจนตัวสุกเลยอะ โอ้ยกว่าจะถึงไม่มีกล่องเลยฮะ โอเคผมถึงละ ถึงแล้วแม่งสุดขอบแมปละ จกไปแตะขอบฟ้าเลยฮะ บุแดงกมว่า จะนั้น โอ้โห เดินมาไกลแค่ไหนวะเนี่ย โอเคผมกลับบ้านก่อน เอาน้ำยาอ๋อนี่ไง ปึ๊บ ถึงแล้ว โอ้ใครโทรมา ใครโทรมา โอเคเดี๋ยวผมมานะครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับกลับมาแล้วเมื่อกี้มีคนโทรมาเป็นเพื่อนผมเองนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรบอกให้เขาแค่บอกมาเข้ามาบอกให้ สุ่มผลให้หน่อย ใน Blox Fruits นะ เออว่าจะทำอะไรวะเฮียลืมไปแล้วโอ้แม่งเอ้ย นี่ไงน้ำยา กระสุนออกมาจากไหนอู้กระสุน200 นัด อู้ give you how be with you เต็บ you are angel and not a kill เอล อู้ ตีบอสตัวไหนต่อดี น้ำยาบวมเต็มตัวไปหมดเลย อันนี้มีกระทาแสง พาสต้า เอา no เราจะทำการ ตีวอลเฟส ไม่มีวูดู ไม่มีไกด์วูดูอ่ะ ไม่มีไกด์วูดูเราต้องมีไกด์วูดูก่อน แล้วว่าไกด์วูดูคืออะไรมันเป็นตุ๊กตาไกด์นะฮะมันที่เคยพูดไว้
เพราะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงขณะนี้ติดลบกว่าหมื่นกว่าล้าน การลดภาษีในส่วนของสรรพสามิตดีเซลก็จะทำให้มีเงินเสริมสภาพคล่องเข้ามาในระดับหนึ่งครับ
ที่พูดไว้คลิปที่แล้วนะฮะท่านผู้ชม งั้นไปทำอะไรดีนะ
นั่นก็หมายความว่าการตัดสินใจลดอย่างนี้ก็จะทำให้รัฐบาลนั้นดูแลบริหารจัดการราคาน้ำมันดีเซล
สร้างบ้านใน NPC เหรอ ก็อยากสร้างนะแต่ขี้เกียจ
ไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรได้นะครับ ก็รอดูครับว่านะการประกาศราชกิจจานุเบกษาจะออกมาว่าอย่างไรใน
สร้างตรงไหนดีล่ะ ภูเขาหลังในอ่ะ
นะครับ และหนึ่งในมติครม.เมื่อวานนี้ก็ถือว่าให้ค่อยๆไปซื้อรถไฟฟ้า
ไปไหนก่อน
EV 100%ก็เตรียมตัวเตรียมใจกันได้นะครับ
อ๋อ
ในส่วนของผู้ประกอบ
นี่ไม่ใช่น้ำยาวะ
รถยนต์ออกมาแสดงความคิดเห็นดูครับพลเอกชัยสุวรรณไพศาลพัฒนพงศ์โฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ของสภาอุตสาหกรรมประเทศไทยแกบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
โอเคเราจะไปเกาะลอยฟ้ากันนะครับท่านผู้ชม อันดับแรกเรา ทำการ ตอนเช้า
เพราะว่าเป็นการสร้างความชัดเจนถึงมาตรการส่งเสริมการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยให้กับค่ายรถยนต์ต่างๆที่อยู่ในไทยนะครับ คือค่ายรถยนต์จะได้สามารถวางแผนการลงทุนได้ และเชื่อว่าจะช่วยเพิ่มยอดขายรถไฟฟ้า
เอ้
ของบริษัท
ดำสเต็มดำสเต็มดำสเต็ม
เป็น 4,000 ถึง 5,000 คันภายในปีนี้ แต่ว่า
เยอะ
สิ่งที่เป็นข้อกังวลอีกบางข้อ เช่น ค่ายรถที่จะนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องผลิตรถยนต์ชดเชยตามจำนวนที่นำเข้ามา
จันทรู เร ใน
นั่นก็หมายความว่าเกิดเป็นค่ายรถยนต์ ที่ไม่มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง
Backward to
หรือไม่มีโรงงานประกอบในประเทศไทยนะก็กลายเป็นว่าเขาต้องลงทุนเพิ่มค่ารถไฟฟ้ามองในแง่การลงทุนก็ถือเป็นเรื่องดีที่ช่วย
the เฮ้ยถึงที่หนึ่ง เราถึงเกาะลอยฟ้าแห่งหนึ่งแล้วว่า easy แล้วฮะท่านผู้ชม
ลดภาระของรัฐบาลแต่มองว่าเขาจะต้องตัดสินใจเพิ่มทุนหรือว่าลงทุนอันนี้ก็อยู่กับหลายๆอย่างนะฮะขณะที่คุณวีเลิศพงษ์พันธ์รองประธานบริหารอาวุโส
เพราะเราจะรู้ว่ามันต้องไปทางไหนต่อ เกือกม้านี่กันตกจากที่สูง มันไม่ได้กันหรอกแต่ว่ามันจะทำให้เราตกจากที่สูงและเราไม่เจ็บนะฮะท่านผู้ชม
ของบริษัทมาสด้าเซลประเทศไทย มองว่ามาตรการที่รัฐบาลออกมาเนี่ยนะครับจูงใจให้ค่ายรถยนต์เนี่ยหันมาผลิตและนำเข้ารถไฟฟ้ามากขึ้น
แบบ โอ้ไม่เจ็บ
แต่ก็ต้องศึกษาเงื่อนไขด้วยนะฮะเพราะว่าข้อกำหนดเงื่อนไขมีขนาดเท่ากันต้องผลิตเพิ่มในจำนวน1เท่ากว่าด้วยนะครับขณะที่การส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าก็มีหลายองค์ประกอบนะครับซึ่งการสามารถในการผลิตรถยนต์ประกอบรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศ
ไม่เจ็บรู้สึก ไม่รู้สึกไม่สนนะ นี่ บล็อกจากตรงนี้มันเป็นบล็อกที่สวยอ่ะ
ก็ต้องดูว่า supply วงห่วงโซ่การผลิตเนี่ยสามารถจะผลิตได้เพียงพอหรือไม่
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
เรื่องของการไฟฟ้างบประมาณจะออกมาอย่างไร
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับ
ปึ๊ บปึ๊บ
สถานีชาร์จไฟฟ้าอันนี้เรื่องใหญ่นะฮะต้องเตรียมงานเพียงพอไหมหรือควรใช้เวลาค่ายรถทำการศึกษาก่อนกว่าเขาจะตัดสินใจโอ้โหต้องใช้เวลามากกว่า2
ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊ บปึ๊บ
ปีเลยทีเดียวครับ
บึ้ม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แล้วก็ท่านผู้ชมที่ใช้เส้นทางวิ่ง
ปึ๊บบ
M4 นะครับก็ได้มีการเปิดระบบ M4
ู รูปึ๊บปึ๊
วิ่งปลอดด่าน
บปึ๊บปึ๊บ
เพื่อลดปัญหาการติดขัดหน้าด่านครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นายสราวุธสมศรีไวอธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยนะครับว่า M4 นั้นได้เปิดให้บริการการจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางดิจิทัลแบบไม่มีไม้กั้น
ปึ๊ บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊ บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊ บปึ๊บ นานหน่อยนะฮะ
นะเรียกกันว่า M4
ว่าเราเสกโลกใหญ่ใช่ไหม
ตรวจสอบและประกาศนะครับโดยเป็นระบบที่มีความสามารถพิเศษเปิดหมายเลขได้เต็มรูปแบบแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็ต้อังใช้
นั่นไงนั่นไง เราเจอแล้วแต่ว่าม นเป็นสิ่งที่เราเกลียดที่สุดในโลกเลย
การนำเอาเทคโนโลยีอัจฉริยะรถกระบะ
มันคือบ่อตกน้ำนั่นเองนะท่านผู้ชมเอ้ยบ่อตกน้ำ what the fuck
ศูนย์กลางความมั่นคง
มันคือบ่อตกปลาที่อยู่กลาง
สามารถวิ่งผ่านด่าน
อากาศ
ได้โดยไม่ต้องหยุดหรือว่าอย่าไปชะลอ
มันเป็นจุดที่ได้ของดีเป็นของจากเกาะลอยฟ้านะท่านผู้ชม
ส่วนคนที่ใช้บริการ M-Pass ในพื้นที่นั้นแล้วเนี่ยนะครับสามารถสมัครสมาชิกและตรวจสอบการชำระค่าบริการผ่าน
ที่อยู่ใน quest ไอ้นักตกปลาบ้าการตกปลา
ได้เหมือนกันย้ำนะครับผู้ที่สามารถใช้ระบบ
ก็นั่นแหละ
M4 นะ
อยู่ตรงนี้
ผ่านจากรถยนต์ได้เนี่ยนะฮะต้องสมัครสมาชิกแล้วเท่านั้น
แต่ว่าน้ำยาจะหมดแล้วพระเจ้า
ส่วนป้ายทะเบียนรถ
เราต้องรีบไปนะฮะ
ทะเบียนติดแผ่นป้ายสีถลอก
เอ้ย
ป้ายขาว หรือไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่สามารถเข้ามาใช้ระบบ M4 ได้
เดิน ทรู ราว
ถ้ามีการลักจ่าย
ใน
จะมีความผิดโดนจับทันทีเลยครับ
จะจูเจอ
กระทรวงการคลังชี้แจงนะครับว่าลงทะเบียนของเฟส
เดให้
4 รอบทั่วไปมีคนผ่านเกณฑ์
อ่ะเย่ละ
920,000 คนครับ
น้ำยาหมดซะได้
นายพรชัยชีวเวชโฆษกกระทรวงการคลังนะครับก็ได้เปิดเผยว่าประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส
นะจู เจอเดให
4 จำนวน1.2
้
ล้าน
อี
หลังจากผ่านการคัดกรองคุณสมบัติและลดกำแพงเสร็จเรียบร้อยป
backward to go
รากฏว่าผู้ได้สิทธิ์เหลือเพียงแค่ 920,000 คนซึ่งสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้วันแรกคือพรุ่งนี้
the high oh oh no dollar
16 กุมภาพันธ์แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึง 30 เมษายนปีหน้าจะได้รับวงเงิน 1,200 บาทซึ่งเป็น
when you mean you bow you and the mouth what do the
แรกนะครับ มาตรการเข้าสู่โครงการคนละครึ่งเฟส
โอ้
4 ล่าสุด
ถึงอวกาศแล้วว่ะ
มีประชาชนกดยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโโครงการแล้ว 25.35 ล้านราย
เดินดู
จากทั้งหมด 26.35 ล้านรายนะครับ
ให้
แล้วก็มีผู้ใช้สิทธิ์แล้ว 23.17 ล้านราย
ว่า
ย้ำกันอีกทีนะครับคนที่ยังไม่ครอบคลุมทุกรับสิทธิ์
จูเจอ ให้
หรือว่ากดไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้ใช้ต้องรีบกันแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเลย 28 กุมภาพันธ์นี้ไปใครที่ได้ใช้จะไม่สามารถใช้สิทธิ์ต่อไปได้นะครับ
โอ้ โอ้ เดเมตลี มาวันจะอันมา
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเด่นเศรษฐกิจวันนี้ครับพรุ่งนี้กลับมาดู
เด
ขอบคุณครับพี่เด่น
จู ซาเดให้
พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังเป็นประเด็นร้อนชวนแสดงความคิดเห็นกันอยู่ ราชกิจยสภาเปลี่ยนชื่อเมืองหลวงของประเทศไทย จากแบงคอกเป็นกรุงเทพมหานครวงเล็บแบงคอก คือคุณผู้ชมคือถือเป็นประเด็นร้อนเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยในเพจราชบัณฑิตเนี่ยคนแสดง
แบงคอก อะไรคือแบงคอก
บางคนถึงขั้นถามนี่ทำประชามติหรือยังไปถึงขั้นนั้นเลย
โอ้ย
รองโฆษกประจำสำนักนายกเนี่ย
โยเตันอ๋อเตอ
ของนักวิชาการในเรื่อง
เจ็ด
แสดงความคิดเห็นกันเต็มที่
คอยได้ของดีๆอู้ ดาบดาวตกนะครับท่านผู้ชม เราได้ดาบดาวตกมาแล้วเป็นหนึ่งในของดี เดี๋ยวแป๊บนึงก็ผมจะไปกินข้าวแล้วนะฮะท่านผู้ชม จบคลิปนี้ก็ไปกินข้าวแล้วนะท่านผู้ชม กินข้าวกินข้าวกินข้าว แล้วว่าอยากกินไหมไม่เลยไม่อยากเลย ข้าวเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่อยากกินเลย ข้าวเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยวะ ข้าวมีชีวิตข้าวมันอันตรายเข้าใจไหม
กว่า 33 ปี
yes
เชื่อมโยงและสมดุล
ตราตรูเอ
การค้าการลงทุนไปสู่ระดับ
เอาอะไรทิ้งดีล่ะ
เพื่อเพิ่มผลผลิตและสร้างความยั่งยืน
นี่เหรอ อีปังเข้าไป โอเค เดินตรูเว อี
เพราะเราไม่เคยหยุดนิ่ง วันข้างหน้าที่ดี วันนี้ เราจึงพร้อมเปิดกว้างทุกโอกาสเชื่อมโยงทุกมิติ
อัดจังเลย
และสร้างสมดุลในทุกด้าน
นานจังเนี่ย
อัดหลายคลิปเนาะ
เออจะอ่านอะไรเยอะแยะไปหมดนะ
แล้วไงอ่ะ
ไปกินข้าว
ไม่กิน
การบ้านยังไม่ทำเลย
ไม่ทำ
โยเกิร์ตพร้อมดื่มจีบัลแกเรียทุกรสชาติ 2 ขวดเพียง30 บาท ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2565 นี้
เออน้ำยาหมดแล้ว โอ้เย่ละ no แล้วมาถึงที่ไหนเนี่ย โอเคอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ก็ดีหน่อยนะ โคตรทุเรศเลยดูดิ ท่านผู้ชมดูดิโคตรทุเรศเลยโคตรแย่เลยอะ
ชีวิตมันก็เลยยาก
แม่งโคตรแย่ เราทำไม่ได้ยังไงเนี่ย ที่โคตร แย่จัดๆอะโคตรแย่ นะ จะ ดูเอาใน บินไปได้ยังไงวะเนี่ย ไม่ได้เรียกว่าบินสิมันต้องเรียกว่าตีลังกาไป หลังตรงนี้น่าจะเป็น jungle มั้ง ปลาดิบอะ jungle ประมาณนี้แล้วก็เป็นทะเลสาบเข้าไป ทะเลสาบทะเลเหม็นนะ โชว์พลังของเจ้าดาบดาวตก ในดาบดาวตกเป็นงี้นะท่านผู้ชม กลับบ้านก่อน เออ เสียนะ เสกกล่องไม้ก่อนกล่องอยู่ไหนเนี่ย เสกกล่องได้ไหมมีกล่องไหม มีกล่องให้เสกหรือเปล่าเหอะไอ้บ้า You turn to the backward to turn the โอ้ได้ก็ดี เป็น your enemy เซ เซกูสิ มันอยู่มาเวียนมาวิชูวันตะบาชุกบะดาวจะเอา สิ่งที่เราต้องหาอีกอย่างนึงก็คือ ทับทิมนะฮะท่านผู้ชม ทอง น้ำยาอะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่กล้ากินไม่กล้ากินอย่างแรงเลย ดูเตอร์ตูลาวเต เอ้เย่เย่เย่ Big one two third the hey เอ้ มันจะคาบทองไปเพื่ออะไรทองมันจะไปเพื่ออะไร จะไปเพื่ออะไรจะไปเพื่ออะไรจะไปเพื่ออะไรเพื่ออะไรเอ้ยนี่ไงมีกล่องละ ไม่จะหากล่องเจอเมื่อกี้ ผมว่าทุกคนกำลังจะด่ากูอยู่แล้วเหี้ย ไม่ด่าก็เหี้ยละ หาอันนี้ไม่เจอโคตรแย่เลย เก็บน้ำยา มีน้ำยามองเห็นแร่ มันของดีไว้ใช้ในตอนไหนนี่ ตอนเรา ฆ่าวอลเฟสเสร็จแล้วเราก็เอาค้อนเนี่ย ไปทุบโต๊ะที่ไว้คาบอส มันก็จะมีแร่ใหม่ใช่ไหม แล้วก็ใช้ตอนนั้นแหละ นะครับ ไม่ นี่ใช้อาวุธอันนี้ แล้วก็กระตา ฐานนี้ เวทมนต์ใช้อันนี้ ลูกไฟที่สามารถควบคุมได้ ปล่อยใส่ตัวเองด้วย เวทมนต์ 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 ผมหยิบไอ้นี่ก่อนแล้วกัน หยิบดาว พอหยิบดาวปุ๊บใช่ไหม เราก็จะเอาดาวมาคราฟเป็นไอ้นี่ ดาวมาคราฟเป็นดาวสีฟ้า ตึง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  ก็ว่าจะว่ามันใช้ไม่เยอะนะ แต่ว่า ไม่รู้อย่างนั้นแหละผมคราฟมาให้หมดเลย จังชูอู้อู้ตื้อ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  โอ้ย ก็นี่ไงกล่องเยอะแยะเลยโหเลยวะ เหมือนจะต้องมีปืนอื่นก่อนมั้งถึงจะทำไอ้ นั่นได้ แมงว่าจูเธอ เดอ นี่อาวุธปืน นี่ก็อาวุธปืนเหมือนกัน กระสุนเอากระสุนเหรอ แป๊บนะผมหากระสุนอยู่ นี่ไง เอ้ย คาบลูกกระสุนมาเยอะๆเลย ปืนแม่งใหญ่กว่าตัวคนอีกอะ สุดยอด โอเคเรามีอาวุธสู้บอสมากมายแล้ว โอเคแล้วก็จบ EP ไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ EP อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะฮะ เพราะว่าอัดหลายคลิปมากเลยจังหวะเนี้ย อัดคลิปหลายคลิปต่อกันนะ ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า แต่ว่าผมขี้เกียจอัดแล้วอะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน Z I I all the time you wanna see you my oh.